ถึงผู้หญิงที่ กำลังจะมีความรักกับใครนะคะสักคน สิ่งหนึ่งที่คุณ ให้สังเกตและให้เวลาในการ ทดสอบเขา มีผู้ชายอยู่สองประเภทที่คุณ ต้องระมัดระวัง ด้วยนะคะนั่นคือผู้ชายที่ หนึ่งละ เจ้าชู้ค่ะ เจ้าชู้ค่ะ คุณต้องระวังเลยค่ะเขาจะปากหวาน เขาจะดูดี เอาอกเอาใจคุณนะคะ พูดจาหวานล้อมทำให้คุณดู เป็นเจ้าหญิงดูอบอุ่น คุณต้องสังเกตให้ดีๆนะคะแล้วคุณอย่าคิดว่า ถ้าวันหนึ่งสมมติว่าคุณรู้แล้วว่าเขาเจ้าชู้แต่คุณจะใช้ใจ แลกใจ คุณต้องคิดให้ดีๆค่ะ ว่าคุณจะสามารถ ปราบเขาได้ไหม เพราะคนเจ้าชู้ยังไงก็เจ้าชู้ค่ะ นะคะ ถ้าคุณไม่อยากผิดหวังคุณต้องดูเขาให้แน่ใจและแน่ชัดค่ะ นี่คือผู้ชายหนึ่งประเภทนะคะที่คุณต้องระวัง และ ประเภทที่สองนะคะ ผู้ชายที่ ติด เหล้า ติดการพนันค่ะ ถ้าคุณรู้อยู่แล้วค่ะว่าเขาดื่มเหล้าชอบเที่ยว ต่อให้เขาปากบอกว่ารักคุณแค่ไหนคุณมีความสุขกับการที่ได้อยู่กับเขาแค่ไหน วันหนึ่งคุณจะทนไม่ได้ค่ะเกี่ยวกับ การต้องมารับพฤติกรรมการ ดื่มเหล้า เมายาหรือเที่ยวพวกนี้นะคะ เพราะท้ายที่สุดมันจะทำให้ทั้งตัวเขาและตัวเราเนี่ย ล่ม พังพินาศร่างกาย ทุกอย่าง คุณต้องหลีกเลี่ยงเลยค่ะคุณต้องเป็นผู้หญิงที่ฉลาดนะคะ คุณต้องเป็นผู้หญิงที่ฉลาดต้องดูผู้ชายสองประเภทนี้เลยนะคะ ตัก ให้ข้อคิดไว้เลยนะคะถ้าคุณเลี่ยงได้ให้คุณเลี่ยงนะคะเลือกคบคนให้ดีใช้สมองให้มันมากอย่างที่เคยบอกไปแล้วนะคะไม่อยากให้คุณ ต้องผิดหวังและผิดพลาดในชีวิตนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆทุกคนบ๊ายบายค่ะขอให้เจอคนที่ดีค่ะ